เราเชื่อทางการแพทย์ว่าเบาหวานเนี่ยไม่หายคุณเป็นเบาหวานคุณเป็นตลอดชีวิต แต่ว่าหลังจากมีการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดกระเพาะหรือการผ่าตัดลดน้ำหนักเนี่ยเราพบว่าคนไข้เบาหวานเนี่ยหายได้ เราตัดระดับฮอร์โมนความหิวคนไข้ลงไป ดังนั้นต่อให้อาหารเยอะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากกิน ดังนั้นระยะยาวเนี่ยมันจะ control น้ำหนักได้ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เสฐียรพงษ์จันทวิบูลย์นะครับ หรือว่าหมอฟงนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดกระเพาะนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ ก็จะเป็นยังไงมีข้อบ่งชี้แบบไหน สามารถลดน้ำหนัก หรือว่ารักษาโรคอ้วนได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก็เกี่ยวกับโรคอ้วนนะครับ โรคอ้วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ภาวะอ้วนเฉยๆ โรคอ้วนเนี่ยไม่มีอ้วนแล้วสุขภาพดี มีแต่อ้วนแล้วมีความเสี่ยงจะเป็นโรคต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหยุดหายใจขณะนอนหลับ รวมถึงมีผลในการเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งบางอย่าง เช่นมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันเรารู้อยู่แล้วว่าความอ้วนเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยมากสุดก็คือเป็นเรื่องของฮอร์โมน ยาต้านซึมเศร้าบางตัวเนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวกับระดับฮอร์โมนของร่างกายซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกหิวมากกว่าปกติได้ ก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ เวลาดูง่ายๆว่าอ้วนไม่อ้วนเนี่ย แพทย์เนี่ยจะตรวจง่ายๆหนึ่งคือดูค่าดัชนีมวลกาย ถ้าดัชนีมวลกายเกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยแปลว่าอ้วน หรือวัดจากเส้นรอบพุง ผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดเกิน เก้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปถือว่าอ้วน หรือว่าในผู้หญิงก็คือถ้าเกิน แปดสิบ เซนติเมตรเนี่ยถือว่าอ้วนแล้ว สำหรับการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดกระเพาะในปัจจุบัน ก็อันแรกก็เป็นการผ่าตัดลดขนาดกระเพาะด้วยวิธี sleeve ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำค่อนข้างง่าย แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนต่ำวิธีต่อมาก็คือเป็นการทำบายพาส การทำบายพาสเนี่ยคือเป็นการตัดกระเพาะให้เล็กลงด้วย แล้วก็ทำทางเชื่อมอาหารใหม่ด้วย วิธีนี้จะช่วยรักษาเรื่องกรดไหลย้อนได้ด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีที่มาใหม่ ก็คือเป็นวิธีการทำ sleeve plus bypass เป็นการตัดกระเพาะแบบ sleeve ก่อน แล้วก็ทำทางเชื่อมบริเวณลำไส้เล็กกับลำไส้เล็ก สุดท้ายอาจจะเป็นวิธีการส่องกล้องทางปากเพื่อเย็บกระเพาะเฉยๆ ก็วิธีนี้ข้อดีก็คือไม่มีแผลบริเวณหน้าท้อง แต่ว่าข้อเสียก็คือเราส่องกล้องเข้าไปแล้วใช้ไหมเย็บกระเพาะให้เล็กลง ระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยตัวไหมอาจจะหลุดได้ ในคนที่ดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไป กลุ่มนี้แนะนำให้รักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดกระเพาะ สอง ก็คือดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบสองจุดห้า ร่วมกับโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดสูง กับอีกข้อหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่ดัชนีมวลกายประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึงประมาณ สามสิบ ถ้าเกิดมีเบาหวานรุนแรงไม่สามารถควบคุมได้ แนะนำให้เลือกการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดช่วยได้ สมัยก่อนเราเชื่อทางการแพทย์ว่าเบาหวานเนี่ยไม่หายคุณเป็นเบาหวานคุณเป็นตลอดชีวิตแต่ว่าหลังจากมีการรักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดกระเพาะหรือการผ่าตัดลดน้ำหนักเนี่ยเราพบว่าคนไข้เบาหวานเนี่ยหายได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เป็นเบาหวานถ้าเป็นน้อยกว่าห้าปีอายุคนไข้ไม่เยอะโอกาสในการหายเบาหวานเนี่ยจะค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานมานานมากเป็นเบาหวานมานานรักษามานานอายุเยอะถามว่าเบาหวานจะหายขาดไหมก็อาจจะโอกาสลดลงแต่ว่าเบาหวานจะดีขึ้นแน่นอน เราเปรียบเทียบก็คือถ้าเราจะกินให้น้อยอย่างเดียวเนี่ยเราต้องเอาคนไข้คนหนึ่งเนี่ยไปขังในกรงหรือไปปล่อยเกาะกลุ่มนี้น้ำหนักลงแน่นอนแต่ว่าเราจะพบว่าระดับฮอร์โมนความหิวคนไข้เนี่ยมันจะพุ่งพล่านส่วนการผ่าตัดกระเพาะก็คือเราตัดระดับฮอร์โมนความหิวคนไข้ลงไปดังนั้นต่อให้อาหารเยอะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากกินดังนั้นระยะยาวเนี่ยมันจะ control น้ำหนักได้ ก็ถ้าสำหรับผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักนะครับนับเฉพาะปีนี้ก็ประมาณน่าจะสักเกือบเกือบห้าร้อยเคสเด็กที่สุดก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับส่วนอายุมากสุดที่ทำก็ประมาณสักไม่เกินหกสิบห้าปีผู้ป่วยที่น้ำหนักเยอะสุดที่ทำเลยเนี่ยก็จะประมาณสามร้อยยี่สิบโลซึ่งต้องย้ำว่ากลุ่มที่น้ำหนักเยอะมากๆอย่างเงี้ยต้องเตรียมพร้อมเป็นพิเศษต้องเตรียมทีมแพทย์เตรียมอุปกรณ์พิเศษทุกอย่างในการทำเพื่อลดความเสี่ยงทั้งหมด ผมมีคนไข้มาจากระยองคนหนึ่งหนักประมาณสัก สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ โล ปัญหาของเขาคือเขาไม่สามารถทำงานได้ สุดท้ายก็ผ่าตัดไปเสร็จผู้ป่วยก็น้ำหนักลงดีเลย แล้วก็หายใจโล่งขึ้นจากการที่น้ำหนักมันลง สุขภาพเขาแข็งแรงขึ้น กลับไปทำงานได้เหมือนปกติ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ดีขึ้น คนไข้ก็สบายใจ เราก็ก็ดีใจที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลเขา ก่อนผ่าตัดเราก็จะนำมาตรวจสุขภาพก่อน ตรวจเลือดทั่วๆไป ตรวจฮอร์โมน เอ็กซเรย์ปอด ตรวจคลื่นหัวใจ รวมไปถึงบางคนที่มีอาการหนักมาก เช่น มีหยุดหายใจขณะนอนหลับรุนแรง ไม่สามารถนอนได้ กลุ่มนี้อาจจะต้องตรวจการนอนหลับก่อน หลักการก็คือเราก็จะใช้กล้องเนี่ยค่อยๆผ่านผนังหน้าท้องไปทีละชั้น แล้วก็เข้าไปเป่าลมให้ท้องมันป่องขึ้นจะได้มีพื้นที่ทำงาน ค่อยๆใช้เครื่องมือตัดกระเพาะให้ได้ขนาดที่เหมาะสม โดยป้องกันไม่ให้กระเพาะบิดกระเพาะเบี้ยว เช็ครอยตัดกระเพาะทั้งหมดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอากระเพาะออก จากนั้นก็เย็บแผลทุกแผลด้วยไหมละลายนะครับ หลักๆเป็นเรื่องอาหาร ค่อยๆ step อาหารขึ้นช้าๆ จากอาหารอ่อนๆ แล้วพอกินแล้วจุกลดลงแน่นลดลงก็ค่อยๆเพิ่มช้าๆ พยายามดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ วันหนึ่งควรจะได้น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรขึ้นไปนะครับ ปกติถ้าหลังผ่าตัดอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ แพทย์จะแนะนำให้ทานอาหารที่โปรตีนสูง อาจจะต้องมีกินวิตามินเสริม แต่ว่าระยะยาวเนี่ยจากข้อมูลทางการแพทย์เราพบว่ามันค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดี โดยปกติหลังผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักนะครับในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยเราจะพบว่าน้ำหนักลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบหลังจากนั้นสามเดือนเนี่ยจะลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับหกเดือนเนี่ยจะลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบแล้วก็หนึ่งปีเนี่ยจะลงประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบแต่ถ้าเกิดผู้ป่วยบางคนควบคุมอาหารเต็มที่ด้วยออกกำลังกายเต็มที่ด้วยเนี่ยบางคนก็จะได้เกินมาตรฐาน ในคนทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดน้ำหนักไม่ได้เยอะมากแล้วก็มีมวลกล้ามเนื้อประมาณนึงเนี่ยโอกาสเกิดผิวหย่อนอาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดเราน้ำหนักเยอะมากเช่นแบบสองร้อยโลเนี่ยกลุ่มนี้จะมีผิวหย่อนคอยบ้างอยู่แล้วการดูแลก็คือหนึ่งคือพยายามออกกำลังกายเป็นแบบ weight training เพื่อให้กล้ามเนื้อกระชับอะไรด้วยก็จะลดความเสี่ยงที่จะผิวหนังหย่อนคอยได้ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของภาวะน้ำหนักเกินจากโรคอ้วนนะครับแล้วก็ไม่ไม่สามารถลดได้ด้วยวิธีธรรมชาตินะครับการผ่าตัดกระเพาะก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาโดยดูจากข้อบ่งชี้เช่นดัชนีมวลกายเยอะมีโรคประจำตัวก็สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ได้แพทย์ก็จะได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องวิธีการผ่าตัดวิธีไหนเหมาะกับแต่ละท่านก็ติดต่อทาง HDcare มาได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรครับ